ขอขอบพระคุณคุณ M1 สำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ หลังจากที่ทาง Lip Studio ได้ปล่อยตัวอย่างทั้งแบบสั้นและแบบยาวออกมา เสียงฮือฮาของวงการการ์ตูนไทยก็ดูจะกลับมาคลึกคลื้นอีกครั้ง งั้นก่อนที่หนังจะลงฉายในวันที่ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้ พวกเราลองมาแกะตัวอย่างกันดูหน่อยสิว่า ในตัวอย่างได้บอกใบ้อะไรเราไว้บ้าง ขอย้ำก่อนว่านี่เป็นเพียงการคาดเดาเนื้อเรื่องของตัวหนังเท่านั้นนะครับ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อย่างว่าเรามาเดาเนื้อเรื่องอะเนาะ ตัวอย่างเริ่มด้วยเสียงบรรยายของพี่นกชิดชนก ผู้พากย์เสียงแบ็กวิโดที่กล่าวถึงพลังอำนาจลึกลับในตำนาน ว่าเมื่อใดที่ดวงจันทร์แห่งดาววนาราทั้ง 8 เรียงตัวกัน นักรบผู้เป็นความหวังของทั้งจักรวาลจะปรากฏตัว เพื่อพิทักษ์คุ้มครองพลังที่ตื่นขึ้นมาในร่างสตรีนางหนึ่ง ซึ่งช็อตนี้จะเผยให้เราได้เห็นกับทีมนักรบในตำนานทั้ง 5 ที่ดีไซน์ชุดเกราะจะแตกต่างกันออกไป หรือถ้าจะพูดอีกนัยหนึ่งมันก็คือหุ่นยนต์ยักษ์ที่เลือกผู้ขับของมันเองนั่นแหละ โดยนักรบเหล่านี้มีหน้าที่ปกป้องสตรีผู้ถือครองพลังอันมหาศาล ซึ่งก็มีการเผยข้อมูลออกมาแล้วครับ ว่าสตรีผู้นั้นก็คือพระนางสีดาคนรักขององค์ราม ส่วนในช็อตแคปซูลที่เราเห็นจะสังเกตได้ว่าภายในน่ะมีเด็กถูกบรรจุเอาไว้ ซึ่งก็คงไม่ใช่ใคร นอกจากตัวพระนางสีดาในวัยละอ่อน และถ้ามันใช่จริงๆ มันก็อาจจะไปตรงกับเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์ที่ตัวนางสีดาในวัยแรกเกิด ถูกเนรเทศเอาไปลอยทิ้งน้ำเนื่องจากมีโหรทำนายว่า เธอคือตัวกาลกินีจะเป็นเหตุเพศภัยแก่บ้านเมือง และแฟนๆรามเกียรติ์ก็คงจะรู้ดี ว่าในเนื้อเรื่องต้นฉบับ นางสีดาก็คือลูกของทศกัณฐ์ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวหนังจะเล่นประเด็นนี้หรือเปล่า ยังไงก็ตามแต่เส้นเรื่องยังคงดำเนินไปถึงจุดที่พระนางสีดาและองค์รามพบรัก และใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอยู่พักหนึ่งก่อนที่บ้านเมืองจะถึงจุดประทุของสงคราม ซึ่งคนที่คิดกบฏชิงบัลลังก์จากองค์ราม ก็คือพญาพาลี สุดยอดนักรบไร้พ่าย ที่แกร่งเป็นอันดับต้นๆของจักรวาล ตัวละครตัวนี้ให้เสียงโดยคุณอ๋อธนกฤษเจ้าของเสียงพากย์บลูคและแฟรงกี้จากวันพีซทังและฟิเซอร์จากดราก้อนบอลโดยตัวพาลีนั้นคงตั้งใจจะรวมกองทัพ และล้มระบอบกษัตริย์ เพราะจากตัวอย่างในช็อตรถไฟกลางเมือง เราจะสังเกตเห็นโปสเตอร์เปิดรับสมัครทหารใหม่ ที่มีพญาพาลีอยู่ในรูป พร้อมข้อความที่เขียนว่าต้องการคุณ ซึ่งมันก็จะไปคล้ายกับโปสเตอร์รับสมัครทหารของทางอเมริกา ใครดูกัปตันภาคแรกมาแล้วน่าจะจำได้ ส่วนรูปข้างๆจะมีข้อความระบุว่า สนับสนุนกองทัพพาลี ณ จุดนี้ยิ่งชัดเจน ว่าพาลีนั้นต้องการกำลังทหารจำนวนมาก เพื่อมายึดดาวอโยเดีย และหวังให้ประชาชนเข้าข้างฝ่ายเขาด้วย ส่วนถ้าเป็นในเนื้อเรื่องต้นฉบับของไทย พาลีบุตรแห่งพระอินทร์ถือเป็นพญาวานรที่เก่งที่สุดในเรื่องก็ว่าได้ เนื่องจากตัวเขาได้รับพรจากพระอิศวรว่าถ้าหากสู้กับใคร พลังของศัตรูจะถูกลดลงครึ่งหนึ่งคือโกงอะโกงมากทำให้ในการต่อสู้แต่ละครั้งเขาไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่คนเดียวโดยเฉพาะทศกัณฐ์ศัตรูคู่แข่งตลอดกาลก็ไม่เคยเอาชนะพาลีได้เลยสักหนขนาดองค์รามยิงศรพระนารายณ์ใส่พาลียังสามารถรับศรนั้นได้ด้วยมือเปล่านี่ก็เก่งเกินถือเป็นเรื่องน่าสนใจว่าทำไมในหนังถึงเลือกทรยศองค์รามไม่แน่มันอาจจะมีจุดแตกหักที่เราคาดไม่ถึงรออยู่ก็เป็นได้ก็ยังว่าแหละคาดเดาไม่ได้ซึ่งประจวบเหมาะที่ตอนนั้นด้านราชาทศกัณฐ์เจ้าแห่งดาวลงกาก็ได้รู้ความลับเรื่องพลังแห่งจักรวาลว่ามันกำลังหลับไหลอยู่ในตัวพระนางสีดาทศกัณฐ์ก็บอกหวานเจี๊ยบสิครับทศกัณฐ์จึงยื่นข้อเสนอจับมือเป็นพันธมิตรกับพาลีเพื่อบุกไปชิงตัวพระนางสีดาในดาวอโยเดียทั้งอวยทั้งเป่าหูว่าราชาพาลีด้วยพลังอันสุดยอดของเจ้าต่อให้มีองค์ราม10องค์รวมกันก็มิอาจต่อกรกับเจ้าได้อวยซะขนาดนี้มีหรือพาลีจะไม่เหลิงตกลงสิรออะไรถ้าสองตัวละครนี้ร่วมมือกันต่างฝ่ายต่างก็ได้ผลประโยชน์พาลีได้ครองดาวอโยเดียส่วนทศกัณฐ์ก็ได้พลังในตำนานมาครอบครองแล้วเอามาทำไมเบสิกคือยึดครองจักรวาลนั่นแหละหรือมันอาจจะมีเหตุผลอื่นอีกก็ได้คาดเดาไม่ได้และอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าทศกัณฐ์ก็คือพญายักษ์10หน้า20มือที่เป็น last boss ของเรื่องรามเกียรติ์แต่เท่าที่ผมดูทศกัณฐ์เวอร์ชันนี้น่าจะไม่ใช่ยักษ์จริงๆครับเขาอาจจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีพลังวิเศษและใส่กรอบรูปยักษ์ให้มันเท่เฉยๆก็ได้ดูทรงมีอำนาจบารมีคล้ายๆดาร์ธเวเดอร์อยู่นะจะบอกว่าเท่ที่สุดในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้โดยทศกัณฐ์นั้นให้เสียงโดยคุณแบงค์รุจิระเจ้าของเสียงพากย์ดาเคนจากโตเกียวรีเวนเจอร์ดราเมอร์จากมอนสเตอร์เจฟฟี่ดาเมอร์สตอรี่และแน่นอนครับว่าทีมตัวร้ายทั้งสองทำสำเร็จเพราะตัวอย่างได้พูดขึ้นมาประโยคนึงว่าทศกัณฐ์นั้นเตรียมแผนการมาอย่างดีแสดงว่าเขาต้องใช้เวลาเตรียมแผนมานานแล้วพอเห็นจังหวะเหมาะก็สอยซะทศกัณฐ์ได้บุกเข้าถึงตัวพระนางสีดาและลักพาตัวเธอมาได้ตามแผนอย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างกับฉากที่ทั้งคู่พบกันครั้งแรกและพี่เขียวแกก็ทักทายว่าพระนางสีดาข้าเมกะทอน <laughs> ผิดเรื่องส่วนองค์รามและลักษมันที่พ่ายแพ้ในศึกแรกก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดโดยมีสุครีพสุดยอดแม่ทัพผู้เป็นน้องชายแท้ๆของพาลีคอยให้การอารักขาดูก็รู้เลยว่าพี่กับน้องมีความเห็นไม่ตรงกันสุครีพให้เสียงพากย์โดยคุณไก่มานพเจ้าของเสียงพากย์โกเฮงจากชุมชนนิมนต์ยิ้มแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้ผู้สร้างได้ดัดแปลงมาจากตัวละครสุครีพพญาลิงสีแดงเพลิงบุตรแห่งพระอาทิตย์อาแท้ๆของหนุมานก็สุครีพเขาเป็นน้องชายของแม่หนุมานนะก็ต้องเป็นน้าสิดีไซน์ตัวละครหากดูดีๆเราจะเห็นว่าแขนซ้ายของสุครีพจะมีขนาดใหญ่กว่าแขนขวา มันเลยทำให้ผมนึกถึงตัวละครเฮลบอยหวานชื่นลื่นล้มที่แขนข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กคล้ายอยู่นะหาว่าไปแต่สุครีพคนเดียวไม่ไหวครับเขาต้องมีลูกทีมด้วยประกอบไปด้วย3คนนั่นก็คือวายุเวลาและบุษบา3ทหารใหม่ลูกศิษย์ของสุครีพซึ่งตัวละครทั้ง3นั้นก็ดูจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครในรามเกียรติ์แทบทั้งสิ้นวายุคือหนุมานบุตรแห่งพระพายผู้เป็นเทพแห่งลมทำให้มันตรงกับชื่อวายุที่หมายถึงลมนั่นเองดูก็รู้ว่าเจ้าวายุนี่ทรงๆจะเป็นพวกหนุ่มมาดกวนวอนส้นเท้าที่ดูไม่ค่อยจะจริงจังกับภารกิจเท่าไหร่ขนาดหุ่นรบของเพื่อนมันยังเข้าไปกดเล่นสุครีพนี่ปวดหัวเลยแต่เนื้อหาในใบโปรโมทนั้นเขียนว่าวายุเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้แปลว่ามันต้องเก่งผิดหูผิดตาสมเป็นพระเอกอยู่แล้วในทีแรกเรื่องนี้จะใช้ชื่อว่าหนุมานนักรบมนตานะครับแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทางผู้สร้างได้ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเป็นนักรบมนตาเฉยๆไม่แน่อาจจะเกิดการเปลี่ยนบทภาพยนตร์หลายรอบเพื่อให้ตัวละครทุกตัวมีบทบาทเด่นไม่น้อยหน้ากันก็เป็นได้และจุดสังเกตอีกอย่างใน trailer ล่าสุดก็คือวายุนั้นเรียกสุครีพว่าลุงอันนี้มันจะมีอยู่2ความหมายก็คือวายุเป็นหลานแท้ๆของสุครีพเหมือนกับในวรรณกรรมต้นฉบับหรือวายุแค่เรียกลุงเพราะสุครีพเฒ่าเฉยๆเจ้าวายุให้เสียงพากย์โดยคุณเอิร์ธธนุดันนักพากย์รุ่นใหม่ที่ฝากงานพากย์ไว้มากมายทั้งเน็ตจากสไปเดอร์แมนเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์นะบาคุโกจาก My Hero ไมกี้จากโตเกียวรีเวนเจอร์ต่อไปคือพ่อหนุ่มเวลาที่ดัดแปลงมาจากตัวละครนิลพัฒน์บุตรแห่งพระกาฬเทพแห่งเวลาและความตายอีกทั้งคำว่ากาลยังมีความหมายว่าสีดำซึ่งก็จะไปตรงกับตัวนิลพัฒน์ที่เป็นวานรผิวสีดำทมิฬทีมงานได้ออกแบบตัวละครเวลาให้เป็นเด็กกำพร้าแถมยังเป็นคนพูดน้อยโลกส่วนตัวสูงชอบลุยเดียวแต่ก็มุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองอย่างหนักจนได้เป็นทหารระดับท็อปในทีมสุครีพไอ้ character แนวๆเนี้ยมันก็จะเหมือนพวกซาสึเกะกับเมงูมิที่เป็นพวกซีเรียสจริงจังไม่ค่อยเฮฮากับเพื่อนๆแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ห่วงเพื่อนร่วมทีมนะครับเพราะในตัวอย่างมีช็อตหนึ่งที่เวลาบอกกับวายุแบบซีเรียสเลยว่าเจ้าห้ามตายเด็ดขาดคือห่วงเพื่อนด้านเสียงนั้นเวลาให้เสียงพากย์โดยคุณปิงพัตเตชินเจ้าของเสียงพากย์อิโนสึเกะจากดาบพิฆาตอสูรคางามิจากคุโรโกะและไคโดจากวันพีซมีอีกเยอะยกมา3เรื่องพอคนต่อไปคือแม่สาวนักบูบุษบาตัวละครตัวนี้ดัดแปลงจากใครในรามเกียรติ์ผมยังดูไม่ออกครับแต่เท่าที่นึกได้ก็จะมีนางบุษบามาลีอับสรแสนสวยที่ถูกพระอินทร์สาปให้มาอยู่ที่เมืองมายันจนกว่าจะพบกับทหารเอกของพระนารายณ์และได้กลับขึ้นไปเสวยทิพย์วิมานบนสวงสวรรค์ดังเดิมซึ่งนางก็ได้หนุมานที่เป็นทหารเอกของพระรามอวตารมาช่วยถอนคำสาปและก็ตกเป็นเมียคนแรกของหนุมานอีกด้วยอ่ะใจเย็น อันนี้ขอพูดดักไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีคนมาทักท้วง ว่าเอ้าพี่ แฟนคนแรกของหนุมานน่ะมันนางเบญจกายไม่ใช่เหรอใครที่คิดจะทักแบบนี้ กลับไปอ่านรามเกียรติ์ให้ละเอียดก่อน คือหนุมานพบรักกับนางบุษบาก่อนครับ ตอนที่เจ้านุเนี่ยเดินทางนำแหวนไปถวายแก่พระนางสีดาที่กรุงลงกา ส่วนเบญจกายหนุมานจะได้เจอนางตอนที่ชีปลอมตัวเป็นศพพระนางสีดาลอยทวนน้ำมา หลังตอนที่หนุมานกลับจากถวายแหวนเรียบร้อยแล้วแต่ มันก็ยังมีข้อมูลจากผู้ชมบางท่านได้คาดเดาเอาไว้ ว่าตัวบุษบาเนี่ยอาจจะเป็นไส้ศึกที่ทศกัณฐ์ส่งมาแฝงตัวในทีมของสุครีพก็เป็นได้ เนื่องจากมีฉากหนึ่งในตัวอย่างจะเผยให้เราเห็นยักษ์ปริศนาที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมา ว่านักรบฝั่งลงกาคนนี้เป็นใคร แถมถ้าดูจากส่วนสูงและขนาดตัวที่ยืนเทียบกับทศกัณฐ์จะเห็นได้ชัดว่าเขาตัวเล็กกว่าทศกัณฐ์มาก รูปร่างเหมือนผู้หญิงด้วยซ้ำไม่แน่ภายใต้หน้ากากยักษ์นี้ อาจจะเป็นตัวบุษบาก็เป็นได้และถ้ามันใช่จริงๆ บุษบาก็อาจจะเป็นตัวละครจากเนื้อเรื่องหลักที่ชื่อว่านางสมนักขา น้องสาวแท้ๆของทศกัณฐ์ก็เป็นได้อีกแหละ ใช่ไม่ใช่ ก็ต้องไปรอชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับ บุษบาให้เสียงพากย์โดยคุณหุยนารินี เจ้าของเสียงพากย์แคโรลแดนเวิร์สจากกัปตันมาเวล และคังคุจากคังคุไบสรุปนี่คือทีมตัวเอกที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคของเรื่อง ทั้งปกป้ององค์รามด้วยชีวิต แถมยังต้องรับงานเสริม ไปช่วยพระนางสีดาออกจากดาวลงกาตามคำสั่งของพระรามเอกอ้อเขามีสโลแกนประจำตัวด้วยนะ อย่างหน้าที่เหนือชีวิต พร้อมกับทำท่าประกอบ ซึ่งไอ้ท่านี้ก็จะดัดแปลงมาจากท่าโขนของตัวละครลิงในรามเกียรติ์นั่นเองครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเท่ไหมล่ะสำหรับผมมันก็ได้นะ ได้แหละ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เกลียดสโลแกนนี้มากๆ นั่นก็คือพาลี เพราะสำหรับเขาแล้วหน้าที่เหนือชีวิตมันก็แค่คำสัตย์สาบานโง่ๆที่ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตนักรบดีขึ้นเลย พาลีจึงประกาศว่าตัวเขาจะทำลายความเชื่อโง่เง่าพวกนั้นให้สิ้นซากเดี๋ยวนี้ ประมาณว่านักรบอย่างเราไม่จำเป็นต้องปกป้องพวกเชื้อพระวงศ์ก็ได้ ถ้าพวกมันอ่อนแอก็ช่างมัน เราสิที่แข็งแกร่ง เราต่างหากที่ควรจะอยู่เหนือกว่า อยากอยู่เหนือก็ไปเชียงใหม่ครับ บาท2บาทก็ยังเล่น อ่ะ มาเดาเนื้อเรื่องกันต่อ ทั้งหมดใช้ยานรบที่มีลักษณะเหมือนตรีเพชรของหนุมาน เป็นพาหนะในการเดินทาง และแต่ละคนก็จะมีหุ่นรบวานอนเป็นของตัวเอง ของเวลาจะเป็นหุ่นวานอนสีดำ ใช้ดาบคู่เป็นอาวุธประจำตัว เสียดายน่าจะเป็นดาบเลเซอร์ แต่เท่าที่ดูเนี่ยอาจจะเป็นดาบเหล็กน้ำพีก็ได้ ส่วนของบุษบาจะเป็นหุ่นวานอนสีม่วงเด่นสะดุดตา ถนัดใช้อาวุธปืนเป็นหลัก และของเจ้าวายุดูจะเป็นหุ่นรุ่นเก่าที่สุด อย่างหุ่นรบวานอนสีเหลือง ที่มาพร้อมกับลวดลายสติกเกอร์ที่เจ้าหัวขาวชอบ คล้ายกับแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กอะครับ ของส่วนตัวเราก็มักจะชอบเอาสติกเกอร์มาติดให้เป็นเอกลักษณ์ว่าเครื่องนี้มันของเรา กระทั่งในซีนถัดมา เราจะเห็นวายุได้ modify หุ่นของเขาให้กลายเป็นสีขาวตามคอนเซปต์หนุมาน ก็ดูดีไปอีกแบบนะ ทั้งสี่เดินทางมาถึงดาวแห่งหนึ่งที่มีลักษณะแห้งแล้ง มองไปทางไหนก็มีแต่ก้อนหินดินทราย กระทั่งทีมตัวเอกได้ปะทะกับกองทหารของศัตรู3ลำที่ไล่ล่าพวกเขาอย่างไม่ลดละ เป็นไปได้ว่าทีมตัวเอกของเราจะสามารถหนีออกจากดาวดวงนี้ได้สำเร็จ และก็เดินทางตามหาพระนางสีดาต่อไป และระหว่างทางพวกเขาก็ต้องพบกับการผจญภัยและอุปสรรคมากมาย ทั้งช็อตที่เวลาในสภาพดูไม่จืด ได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดขนาดใหญ่ ที่ตัวคนน่ะยังเล็กกว่าดวงตาของมันซะอีก หรือจะเป็นฉากในผับบาร์ปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ที่ทีมตัวเอกแวะไปเพื่อสืบหาข้อมูลอะไรบางอย่าง ตามภาพ concept art เราจะเห็นตัวละครไวส์กอริลลาของคุณเก่งทัชยะ มาปรากฏตัวอยู่ในซีนนี้ด้วย ซึ่งถ้าให้เดาตัวไวส์คงจะเป็นเจ้าของผับ และจะมาโชว์ซีนร้องเพลงให้เราได้ฟังแน่ๆ โอ้แกมาพร้อมกับดีเจคู่ใจสุดน่ารักซะด้วย กระทั่งทุกอย่างดำเนินมาถึงศึกสุดท้าย Final Battle ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ กองทัพขององค์รามจะต้องเข้าปะทะกับทัพของทศกัณฐ์และพาลี ถ้าให้คาดเดาศึกนี้น่าจะแบ่งเป็น2คู่ นั่นคือองค์รามองค์ลักษณ์จะ 2-1 กับทศกัณฐ์ส่วนทีมวานรของสุครีพที่ประกอบไปด้วยวายุเวลาบุษบา จะลิงหมู่ใส่พาลีที่แกร่งที่สุด ซึ่งช็อตนี้เราจะได้เห็นมหาสงครามที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอย ทั้งการปรากฏตัวของช้างเอราวัณพญาช้างสามเสียนผู้เป็นพาหนะของพระอินทร์เท่าที่เห็นก็พอจะตอบได้เลย ว่าช้างเอราวัณในเรื่องนี้จะต้องเป็นพาหนะของพาลีแน่นอน แต่มันจะมีซีนหนึ่งที่ให้เราเห็น ตอนที่เอราวัณกำลังยืนเฝ้ามองพระรามด้วยความเป็นห่วง ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ ไม่แน่คงมองเพราะอยากจะกินหัว ส่วนในซีนถัดไป เราจะได้ชมการปะทะกันระหว่างพี่น้องอย่างพาลีและสุครีพที่ต่างฝ่ายก็ใส่ชุดเกราะเต็มยศมาฟัดกันให้รู้เขียวรู้แดง ชัดๆคาตาก็คือสุครีพนั้นงอนพี่มาก เพราะเขาถึงกับเรียกพี่ชายว่าไอ้พาลี ซึ่งการปะทะกันของทั้งคู่ก็ตรงกับเนื้อเรื่องต้นฉบับที่สองพี่น้องจะได้วัดกันโดยมีชีวิตเป็นเดิมพัน แต่สุครีพก็สู้พี่ชายของเขาไม่ได้เลย มันจึงหมายความว่าการใส่เดี่ยวตัวต่อตัวในหนัง สุครีพก็คงจะแพ้พาลีไปอีกเช่นเคย จนทั้งทีมต้องลุมแบบงัดทุกอย่างที่มี ไม่งั้นคงเอาพาลีไม่ลงแน่ พาลีเก่งขนาดไหนลองคิดเอาเถอะครับ ขนาดสุครีพยังพูดเองเลย ว่าต่อให้พวกเรารวมพลังกันทั้งหมดก็ไม่อาจจะต้านพาลีได้ ด้านทีมองค์รามองค์รักษมันก็คงไฟกับทศกัณฐ์แบบไม่กัก เพราะจาก trailer เราจะเห็นทศกัณฐ์งัดอาวุธเด็ดอย่างจักรสุรการ รวมไปถึงใช้แขน6ข้าง นี่ยังไม่ถึง 20 นะ ฝั่งองค์รามองค์รักก็ใช้ศรแห่งนารายณ์เข้าปะทะแบบหล่อๆ ไม่รู้องค์ท่านจะเก๊กไปไหน ซึ่งก็เดาไม่ออกว่าทีมงานเขาจะให้มันจบยังไงแต่มันจะมีช็อตหนึ่งครับที่ทศกัณฐ์สภาพสะบักสะบอมหน้ากากแตกคือคู่องค์รามกับทศกัณฐ์นี่เดายากแต่ถ้าเป็นในเนื้อเรื่องต้นฉบับยังไงพระรามก็ชนะส่วนทีมของสุครีพที่ลิงหมู่ใส่พาลีผมว่ายกแรกน่าจะแพ้ไม่เป็นท่าเพราะดูจากซีนที่บุษบากำลังล็อกตัวพาลีให้สุครีพยิงปืนใหญ่ใส่มันก็อาจจะหมายความว่าตัวละครบุษบามีสิทธิ์กลายเป็นคนที่เสียชีวิตในเรื่องนี้สูงมากเพราะพาลีน่าจะทนแรงยิงของปืนใหญ่ได้มันทนได้แน่ๆล่ะหนทางชนะของพวกพระเอกจึงแสนริบหรี่สภาพยับพอสมควรและเมื่อความหวังใกล้จะหมดลงคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดวงจันทร์ทั้ง8เรียงตัวกันพอดิบพอดีและมอบพลังให้2ตัวละครอีกอย่างวายุกับเวลาบัฟพลังกลายเป็นนักรบมนตราพญาวานรหนุมานนิลพัฒน์อย่างที่เราได้เห็นในตัวอย่างและเข้าปะทะกับพาลีเป็นครั้งสุดท้ายส่วนจะชนะหรือแพ้ให้เดาไหมล่ะมันชนะอยู่แล้วล่ะแต่จะยับกันขนาดไหนก็คงต้องรอดูครับมาถึงการมโนฉากจบผมคาดการไว้ว่าพาลีต้องแพ้อยู่แล้วแต่จะโดนจับขังหรือเสียชีวิตในการรบอันนี้ไม่แน่ใจเพราะตัวละครเก่งๆเทพๆแบบนี้มันเก็บไว้ขายในภาค2ได้หรืออีกตัวเลือกหนึ่งคือให้พาลีเดี้ยงไปและเก็บทศกัณฐ์ไว้เป็น last boss อีกทีในภาค2เนื่องจากผมดูในตัวอย่างล่าสุดมันจะมีซีนที่ทุกคนในทีมรวมถึงตัวองค์รามองค์ลักษณ์ด้วยนะมาช่วยกันล้มพาลีแบบทุ่มสุดกำลังเลยแล้วดูสภาพองค์ลักษมันหลับสบายเชียวลักษณะแบบนี้กระสอบทรายเหมือนในต้นฉบับแน่ๆผมจึงเดาว่าหลังองค์รามสู้กับทศกัณฐ์จบพี่เขียวทศคงหนีไปได้และทิ้งให้พาลีรับหน้าที่เก็บหมดตี้คนเดียวซึ่งสุดท้ายนักรบที่เก่งที่สุดในจักรวาลก็ต้องแพ้ให้กับทีมนักรบมนตราที่มี skill พระเอกอย่างแน่นอนก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแกะตัวอย่างเดาเนื้อเรื่องของแอนิเมชันไทยเรื่องล่าสุดของบ้านเราอย่างนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ภาพยนตร์เรื่องนี้กำกับเสียงพากย์โดยคุณไบร์ทมนัสวินนักพากย์มากประสบการณ์ที่เป็นคนควบคุมการพากย์ทั้งหมดแถมพี่แกยังรับหน้าที่เป็นผู้ให้เสียงตัวองค์รักษมันในเรื่องด้วยส่วนตัวละครองค์รามให้เสียงโดยคุณเออภินันท์เจ้าของเสียงเรนโกคุจากดาบพิฆาตอสูรและเอเรนจาก Attack on Titan พูดวารีเพื่อนซีสุดน่ารักของพระนางสีดาอุ้ยน่ารักให้เสียงโดยคุณแพรบุญราศีเจ้าของเสียงพากย์เนซึโกะจากดาบพิฆาตอสูรเทพีทาวเลตจากมูนไนท์และแน่นอนว่าหนังการ์ตูนไทยยังไงยังไงมันก็ต้องมีการเชิญดาราท่านใดท่านหนึ่งมาพากย์เสียงอยู่แล้วเพื่อเป็นการโปรโมทในตลาดภาพยนตร์ซึ่งรอบนี้ผู้สร้างได้ดึงตัวนางเอกแนวหน้าของบ้านเราอย่างคุณเบลล่าลานีหรือแม่หญิงกาลเกตจากบุพเพสันนิวาสมารับหน้าที่ให้เสียงพระนางสีดาตัวละครสำคัญในเรื่องเท่าที่ผมฟังคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะเนื้อเสียงของคุณเบลล่าดูจะเข้ากับตัวละครพระนางสีดาอย่างพอดิบพอดี ด้านคุณไบร์ทยังยืนยันอีกเสียงว่าคุณเบลล่าเก่งมากทำได้ดีมีคุณภาพเหลือเกินก็ต้องมารอชมกันครับว่างานพากย์ครั้งแรกของเธอมันจะเจ๋งขนาดไหนและนี่ก็คือการแกะตัวอย่างพร้อมคาดเดาเนื้อเรื่องคร่าวๆจากผมนะครับย้ำย้ำแล้วย้ำอีกว่านี่เป็นเพียงการคาดเดามั่วซั่วกับทฤษฎีต่างๆมากมายที่ผุดขึ้นมาหากหนังออกมาแล้วมันไม่ตรงกับที่ผมเดาก็คือไม่ตรงไงจริงไหมแต่ถ้ามันตรงก็แปลว่าตรง อ้อเกือบลืมไปมันยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่จู่ๆก็หายหน้าหายตาไปเลยนั่นก็คือน้องผมทองที่ดูทรงจะถูกดัดแปลงมาจากสุพรรณมัจฉาหนึ่งในภรรยาของหนุมานเธอปรากฏตัวใน MV เพลงนักรบมนตราคู่กับตัววายุแต่พอมาในตัวอย่างเต็มกลับไม่มีเธออยู่ในซีนไหนเลยไม่แน่ว่าตัวละครตัวนี้อาจจะถูกตัดทิ้งไปแล้วซึ่งถ้าหนังภาคนี้ประสบความสำเร็จหรือทำเงินได้ตามเป้าหมายผู้สร้างเขาอาจจะเก็บเธอไว้ไปออกในภาค 2 ก็ได้หรือไม่ก็เธออาจจะปรากฏตัวในภาคนี้แหละแต่ไม่รู้ฉากไหนจะน้อยจะมากก็คงต้องไปลุ้นกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการแกะตัวอย่างนักรบมนตราถ้าคิดเห็นเป็นประการใดก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดปุ่มติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาในอนาคตหากมีข้อติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ